ทายตัวละครอนิเมะจากคุณสมบัติมีแผลเป็น
โซโล
ผิดหล่อ
มีแผลเป็นและหล่อ
สาวๆเห็นก็อุ้ยหล่อ
ซันจิ
ผิด
ไอ้เหี้ยนั่นโลฟี่
ตีมี
ไฟ
โอ้รู้แล้วรู้เลย
ไฟเหรอ
ใช่แน่ๆ
เอสเหรอ
เล็กกะ เปลวฟ้าผ่าปัตตภี
เอสเหรอ
ผิด
ไฟไหนพี่
ไฟไหนอะ
น้ำแข็ง
หัวขาวแดงอ่ะ
โหไม่ชอบด้วยอ่ะ
เออ ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ชอบเรื่องนี้ด้วยอ่ะจำชื่อไม่ได้เลย
บอกลักษณะมาก็ได้
อาจจะ
ไอตัวนั้นน่ะที่ที่ที่เด่นกว่าเดคุอ่ะในเรื่องอ่ะ
หัวสองสี
ที่เออคนชอบเอามาตั้งโปรไฟล์อ่ะ
เออหัวสี
โอเคโทโดรากิถูกต้องโอเค
เออ อืม
โทโดโรกิเหรอ
ไอพวกผู้ชายมันชอบเอามาตั้งรูปโปรไฟล์กันผู้ชายเบียวๆ
ไอเต็งที่มึงตั้งมา
ไอเต็งอ่ะ
มึงอ่ะ
ผมสีเงิน
กินกินโทกิซากาตะกินโทกิ
เงิน
โอ้โหถูก
เฮ้ย ถูกเลยเหรอ
ถูกเฉยชุดสีเขียว ชุดสีเขียว
ล็อกลี
เกมมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ผมชมพู
แล้วถูกพามกัน แต่ไม่ใช่หรอก
อาเนีย
ถูกเหรอ
เกมมันง่ายขนาดนี้วะ
ตุริเฮจิ
ผิดผิดไม่ใช่
เลี่ยน
ไม่ใช่ผิดผิด
อะไรวะ